สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ โอ้โห
เป็นไง ไปพร้อม เออเอาโชว์นาฬิกา
มันจะให้เห็นยังไงล่ะ
โชว์นาฬิกาซะหน่อย
งานวันนี้ก่อนนะ
งานวันนี้
ไปจ้าไปจ้าพอไหม พี่นะ
เอ
ปิดเกมไหนครับ
โยโย่สวัสดีจ้า จ้ะ
พูดถึงงานวันนี้จ้าเป็นไงบ้างจ๊ะ
พูดถึงงานวันนี้เหรอ งานวันนี้งดงามครับมีคนมาเต็มเลย แล้วก็เป็นสาขาที่ Swatch เปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์ยิ่งใหญ่อลังการมาก เขาบอกว่าเขามีการปรับภายในอะไรด้วย ใช่ก็กว้างขวางมากขึ้นนะครับ งดงามเลย
เล็งเรือนไหนไว้บ้างไหม
โอ้เหลือเหรอ
โอ้โห
ก็อันนี้ใช่
อ้าวเหมาะกับเรายังไงคะ
คือผมชอบสีแดงอยู่แล้ว ใช่แล้วก็คือแบบเขาบอกว่ามันเป็น อันที่มันเป็นอันเดียวเลย ที่ทำมาจาก bioceramic กับstainless steel ใช่ก็เลยชอบเป็นพิเศษผมชอบสีด้วยแหละ
มันดียังไงมันดียังไง
มันดียังไงเหรอ มันดูเวลาได้
มันคือนาฬิกา
มันเป็นนาฬิกาไง
อ๋อ
คือนาฬิกา
อ๋อ มันสวยมันสวยมันสวยใช่แล้วมันเหมาะกับแบบ sport sport หน่อย มีความแบบเป็นตัวเองใช่แบบขี้เล่นขี้เล่นนิดนึงครับ
ถ้าพูดถึงการเลือกนาฬิกาเจมีไนน์มีการเลือกยังไงบ้างที่เหมาะกับตัวเอง
การเลือกนาฬิกาที่เหมาะตัวเองเนาะก็ สื่อความเป็นตัวเราออกมาใช่ว่า นาฬิกานี้ เหมาะกับผมอย่างนี้ เพราะว่าผมกล้าทำอย่างงู้นอย่างนี้แบบเราไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นกีฬาที่เอ้ยก็ต้องเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการเล่นกีฬา ถ้าไปแฟชั่นก็เหมาะกับการไปแฟชั่นใช่
แสดงว่าก็ไม่ได้มีแค่เรือนเดียว
ไม่ได้มีแค่เรือนเดียวครับใช่
สะสมอยู่นะฮะโดยปกติแล้ว
พยายามสะสมอยู่ครับ แต่ค่อนข้างแพงเหมือนกัน ใช่ก็ต้องเก็บเงินไว้ลงทุนกันครับ
เมื่อที่ถามว่าถ้าราคาแพงนี้เรามีการตัดสินใจยังไงบ้างเพื่อจะต้องเอาน้องกลับมาอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย
ก็เอาน้องกลับมา
นาฬิกามันกลับมา
ก็ถ้ามันสวย ถ้ามันเหมาะกับเรา ถ้าเราได้ใช้จริง ๆ ก็อันนั้นแหละจะเอากลับมา แล้วก็อีก choice หนึ่งก็จะเป็น เอาไว้ลงทุนครับ อันไหนราคาขึ้นก็เก็บไว้แล้วค่อยเอาไปขาย
ทีนี้การซื้อนี้ต้องผ่านคุณแม่ไหมคุณแม่อนุมัติไหมหรือว่า
บางอันครับบางอันผมก็ซื้อให้แม่เลยใช่ ใช่
ให้ฝากช็อปใหม่
ฝากหน่อยจ้า
ฝากช็อปใหม่เหรอ โอ้โหช็อปนี้นะครับ เป็นช็อปของ Swatch อุ้ยโทษครับ <laughs> ช็อปของ Swatch นะครับที่ Central World ครับ อยู่ชั้น1ใช่ครับ ก็ฝากทุกคนมากันได้นะครับช็อปกว้างขวางมาก แล้วก็มีนาฬิกาสวยๆทุกคนเลือกกันเยอะเลย collection ใหม่ครับ Big Boat IRONY ครับ ฝากด้วยครับ
คนเดียว
ออกงานคนเดียว
ปกติเราจะมีลูกคู่
ลูกลูกลูก
ลูกคู่
อ๋อลูกคู่คิดว่ามากันลูก
ลูกคู่
เออมาคู่ไง
มาเป็นคู่ใช่วันนี้ไม่มีโฟร์ทแต่ว่า วันนี้โฟร์ทน่าจะ ไปทำอะไรอยู่ที่ตึกสักอย่างนี่แหละ ก็แยกๆกันบ้างตอนนี้มีงานคู่ทุกงานเลย ก็อันนี้เป็นงานเดี่ยว เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆครับ
จริงๆออกคนเดียวมันก็เขินนะ
เคอะเขินเหรอไม่นะก็เห็นทุกคนมาวันนี้ก็ชุกชุมดีครับชอบครับ
จุก
ก็เลยโยง
คนไม่ได้ยุง
ก็เลยโยง
เอาไม่
ไม่ใช่ว่ายุง
คนเยอะคนเยอะ คนเยอะดีครับดีดีอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นมีทั้งข้างนอกเนี่ยมีข้างนอกเต็มเลยสวัสดีครับนี่มีข้างนอกนู้นด้วย
ช่วงนี้เยอะไหมทั้งงานทั้งงานคู่งานเดี่ยวเรียกว่าไม่มีเวลาพักเลย
เยอะครับเยอะเยอะใช่มีงาน มาเรื่อยๆแต่ว่าพยายามจะลดน้อยลงแล้วเพราะว่าช่วงนี้ต้องซ้อมคอนเสิร์ตมากขึ้นครับก็จะแบ่งเวลาซ้อมกับเวลาไปงานแล้วก็เวลาไปมหาลัยครับ
เวลาพักนะ
จริงๆเราแบ่งกันยังไงบ้างสามอย่าง
เวลาพักเหรอครับ
ในเวลาเรียนซ้อม
อ่า
ก็ออกงาน
ก็ อ่ะก็คือเอานะตารางเลย งานมาก่อนใช่ไหมก็ชึบไปที่งานเสร็จแล้วก็ถ้ามีซ้อมต่อก็จะไปซ้อมหลังจากเสร็จงานครับที่ตึกนี่แหละใช่แล้วก็ ถ้ามีงานอะไรที่ตามได้จากเพื่อนก็จะคอยตามแบบงานที่ส่งเป็น classwork homework อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะคอยคุยกับครูคุยกับเพื่อนอยู่ตลอด
จริงๆมันต้องมีวิชาไหนมาที่มันห้ามขาดเลยหรือว่าเราอยากไปเรียนทุกๆครั้ง
วิชาที่ห้ามขาดผมก็น่าจะ drop ไปหมดแล้วครับ
อะไรจะพัก น่าจะพักไว้ก่อนเรียกว่าพักไว้ก่อน
พัก พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน drop รายวิชาไปใช่แต่ว่าก็บอกครูไว้แล้วว่าเออแบบ ไม่ได้จริงๆแบบเออเพราะต้องทำงานด้วยก็จะเหลือเป็นวิชาที่จำเป็นจริงๆแล้วก็วิชาที่พอที่จะให้ครูช่วยได้ให้เพื่อนช่วยได้ครับ
จริงๆพอเรื่องเรียนมันตัดสินใจนานมาเพราะว่าต้องคุยกับทั้งครูด้วยทั้งค่ายแล้วก็แม่เราด้วย
เออส่วนใหญ่จะเป็นคนตัดสินใจเองหมดเลยครับเพราะว่าผมว่าทางค่ายค่อนข้างปล่อยให้ ไปเรียนอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมก็จะคอย balance ทั้งสองอย่างให้ได้เพราะว่าถ้าเราเลือกไปเรียนอย่างเดียวงานก็จะไม่มีไม่ได้มาเจอทุกคนอย่างนี้
อ่า
ใช่
เจมวางแผนของตัวเองไว้ไหมว่าแบบเฮ้ยจบตามกำหนดหลักสูตรของตัวเองเลย4 ปีหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเออมันสามารถยืดหยุ่นได้
เออ จริงๆยืดหยุ่นได้ครับแต่พยายามจะให้จบพร้อมเพื่อนนี่แหละ4 ปีครับแต่ว่าก็จะยากหน่อยเพราะว่า คณะผมเนี่ยมันเป็นการทำโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะต้องแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะใช่แล้วซึ่งผมก็คอยจัดสรรเวลาอยู่ช่วงนี้ครับ
เราไปประมาณกี่วิชา
drop ไปประมาณกี่วิชาเหรอ สามครับสาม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 
แต่หลายคนบอกว่าเราก็สบายๆเพราะเราก็เป็นคนที่ไปทางหัวดีเรียนเก่ง
ใครบอกครับ
ที่พูด ยังไง
เออพอตามได้ครับเพราะว่า วิชาที่เรียนมาก็จะเป็นค่อนข้างเป็นแนว business อะไรพวกนี้อยู่แล้วซึ่งตอนนี้ผมก็ทำแบรนด์ DY อยู่ครับ ก็ได้เอามาใช้ในชีวิตจริงด้วยคือผมก็ใช้แบรนด์เนี้ยไปอยู่ในโปรเจกต์ของมหาลัยเหมือนกันก็ทำควบคู่ไปเลยครับ
เราอยากจะบอกไปครับเพราะหลายคนมองว่างานมันเยอะจนแบบบินอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าสุขภาพเราจะต้องไปให้น้ำเกลืออีกไหม
บินเยอะ
จะต้องไปให้น้ำเกลืออีกไหมคอนเสิร์ตนี้หวังว่าจะไม่มีครับ <laughs> ใช่แต่ว่าก็ไม่น่ามีหรอกเพราะว่าผมก็คอยดูแลสุขภาพอยู่ตลอดเวลาก็จะแบ่งพักผ่อนการทำงานให้ได้มากที่สุดครับ
เดือนหนึ่งพักกี่วันของเจมส์อะเดือนหนึ่งพักได้พักเยอะไหม
จริงๆตอนจริงๆตลอด
เดือนหนึ่งพักกี่วันเหรอ อย่างมากวันสองวัน
ต่อเดือน
ต่อเดือนต่อเดือนครับใช่ต่อเดือน
อยู่งานในไทยกับต่างประเทศอะไรมากกว่ากันนะตอนนี้
ตอนนี้ค่อนข้างจะบินเป็นนกเลยครับใช่
เออ
ล่าสุดไปไทเปกับ ญี่ปุ่นมาตอนนี้กำลังจะไป กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบแล้วไป Music Con แล้วเดี๋ยวต้องไปฟิลิปปินส์ไปนู่นนี่ใช่ เยอะเลยครับเยอะเลย
เป็นส่วนใหญ่เป็นคอนเสิร์ตเป็นงาน fest ใช่ไหม
ใช่เป็นคอนเสิร์ตเป็น fan meet อะไรพวกนี้ครับมีทั้งไปกับพวก แก๊งประธานแล้วไปเองเป็นฐานะศิลปินที่ Music Con เนี่ย
จริงๆมันเริ่มชินไงกับชีวิต กับครึ่งปีแรกที่
เริ่มชินแล้วนะเริ่มชินแล้วรู้สึกปรับค่อนข้างปรับตัวได้แล้วครับเพราะว่า ด้วยเวลางานที่ค่อนข้างเยอะเวลา เรียนก็ค่อนข้างที่จะน้อยก็ต้องคอยปรับครับถ้าไม่ปรับก็คงจะไม่ได้ ดูนาฬิกาไว้ตลอด
รู้สึกว่า เยอะ เอออ่ะพูดถึงเรื่องซีรีส์
ครับ
มีการเปลี่ยนตัวกันไปเนอะ
ใช่ครับ23.5จะไม่มีผมกับโฟนแล้วไม่มีน็อตไนท์แล้วเนื่องจากเหตุผลประกันทั้งปวงนะครับก็แต่ว่าจะมีซีรีส์ใหม่ครับของพวกเรา ซึ่งเป็นบทนำจะเดี๋ยวจะมีมาปีหน้าให้ทุกคนดูแน่นอนครับ
อันนี้จะเป็นโปรเจกต์เดี่ยวอันนี้โปรเจกต์คู่กันของทั้งสองคนเลย
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีให้ติดตามมาเรื่อยๆครับ
จริงๆเราทราบเมื่อไหร่ก่อนหนังสือจะออกหรือว่ายังไง
เออก่อนหนังสือจะออก
ก่อนครับก่อน
เรื่องการเปลี่ยนตัว
จริงๆทราบมานานแล้วแหละค่อนข้างรู้ด้วยแหละว่า อาจจะต้องเกิดอย่างนี้ขึ้นใช่ครับก็ จริงๆก็ไม่ได้อยากแบบไม่อยากให้เป็นอย่างนี้หรอกเพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนก็อยากดูกันแล้วก็trailer ก็ on มาตั้งนานแล้วแต่ว่า นิดนึงนิดนึง
มันเป็นเพราะอย่างพวกงานที่ทั้งทัวร์ทั้ง fest ทั้งคอนนู่นนี่นั่นด้วยใช่ไหมก็ชวน
ใช่ใช่คือคิวงานไม่ได้ด้วย ด้วยความแบบ อะไรต่างๆใช่
ก็คือตารางงานมันไม่ได้เลย
ใช่ใช่คิวค่อนข้างยากครับ
แล้วเรื่องใหม่นี่คือเริ่มกันยังเริ่มคุยกันยังว่าอะไรที่จะเหมาะกับเจมีไนน์โฟร์ท
รู้ชื่อเรื่องแล้วครับแล้วก็ แต่ยังบอกไม่ได้ครับ
อ่า
ไม่ต้องโพสต์นะโพสต์หลุดแล้วนะ
รู้ชื่อ รู้แล้วรู้แล้ว
เราอ่ะเราจะไม่หลุดเลยเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดคือรู้ชื่อเรื่องแล้วเป็นเรื่องที่ผมว่าแฟนๆแบบซีรีส์วายหลายๆคนน่าจะรู้จักกันครับแล้วก็ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะถ่ายเริ่มถ่ายประมาณหลังจากคอนเสิร์ตเนี่ยเพราะหลังจากคอนเสิร์ตเริ่มน่าจะเริ่มว่างแล้ว
จริงๆเราอยากให้แฟนๆไทยมาว่ามันเรื่องอะไร เพราะว่าเขาสามารถสืบได้นะว่าเรื่องไหนที่จะแบบเหมาะ
ลองทายมาดูก็ได้ ก็ลองดู
ท้าทาย
แต่ไม่บอก
ท้าทาย
เออได้
เราจะได้เห็นในช่วงปลายปีนี้ด้วยไหมฮะ
ปลายปีนี้เหรอ ก็เดี๋ยวน่าจะมีการแถลงข่าวจาก GMM ทุกๆปีอยู่แล้วว่าจะมีซีรีส์อะไรปีหน้า
ก็คือแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือจะเป็นผังของปีหน้าเลย
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อแต่ผังที่แถลงมาก็คือเก็บไปเลย ผังที่แถลงปีที่แล้วก็เก็บไปเลยไม่ใช่เราแล้ว
อ๋อใช่ใช่แต่ไม่ใช่ผมแล้วครับใช่ใช่
ก็จะฝากขอให้แฟนคลับให้กำลังใจที่เขารอแล้วเขาผิดหวังนิดนึง
อ๋อเออไม่ต้องผิดหวังนะจ๊ะ มีซีรีส์หลายหลายเรื่องให้ทุกคนดูอยู่ครับไม่ ผมบอกว่าเรื่องเนี้ยน่าดูจริงๆเรื่อง
เห็นไหมเนี่ยเราก็ spoil เราก็เริ่มแบบว่าฉีดยาที่เพิ่มนะเริ่มเพิ่มความอยากนะ
เนี่ยเออ
ครับ
อยู่ดีก็หยุดนะ
จริงๆซีรีส์น่าดูซีรีส์น่าดู เป็น หลังจากที่ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูนั้นไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
อ่า
มาเจอนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วก็อาจจะมีผลงานอะไร มาให้ทุกคนรับชมกันเรื่อยๆครับไม่ใช่แค่การแสดงการเป็นนักร้องศิลปินอะไรก็มีครับ
เพลงอะไรนู่นนี่นั่นของเจมส์ครับ
ครับเพลง
ตอนนี้จะมีเพลง
มีมาให้ติดตามครับมีเดี๋ยวมีครับ
มีแผนคุยแล้วใช่ไหมฮะเรื่องเพลง
ใช่ครับใช่ใช่แต่ยังบอกไม่ได้นะว่าจะยังไงแต่ว่า
แต่เราบอกมาแล้วนะว่าเรามีเพลง
คือมันมีเพลงอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
แบบเพลงของซีรีส์ปีหน้า เพลง มันมี ใช่อะไรนะ
แต่เพลงของซีรีส์ก็คือมีแล้วใช่ไหม
ซีรีส์มันต้องมีเพลงอยู่แล้วแต่ผม
แล้วก็มีเพลงแยกของเราอีกหนึ่งเพลง
ต้องเป็นเพลงแยกอีก
ไม่รู้
แสดงว่าคอนเสิร์ตใกล้ๆนี้เราจะได้ฟังเพลงใหม่
ไม่รู้
เดี๋ยวแรก
เข้าห้องอัดแล้วใช่ไหม
ยังครับ
แต่คอนเสิร์ตก็ต้องมีเพลงธีมนะ
แสดงว่า
มีเพลงธีมครับมีเพลงธีม
แต่หลุดออกมาแล้วหนึ่ง
เอาคอนเสิร์ตก็ต้องมีเพลงธีมสิแต่อาจจะเป็นเพลงธีมที่อาจจะไม่ได้แต่งใหม่อาจจะเป็นเพลงธีมที่มีอยู่แล้วแล้วเอามาแบบปรับให้มันเข้ากับธีมคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะแยะไป อย่าคิดกันเองนะจ๊ะ
ช่วงนี้แฟนๆหลายคนแบบเห็นทำงานเยอะเป็นห่วงสุขภาพด้วยอยากบอกอะไรไหม
เป็นห่วงสุขภาพเหรอครับก็ ผมก็ดูแลสุขภาพของผม ค่อนข้างดีอยู่ทุกคนไม่ต้องดูนะครับแล้วก็เรื่องงานเยอะก็ดีแล้วครับให้งานเข้ามาอย่างนี้นี่แหละครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีบอกแบบผู้จัดการบอกถามไปแล้วว่าขอนิดนึงเพราะว่าต้องมีเรียนด้วยมีอะไรด้วยก็จะคอยแบบแบ่งเวลาให้ดีมากขึ้นครับ
เรื่องนี้ที่ถามเรื่องฟันเราไปหาหมอฟันมาอย่าง หลังจากที่โดนโฟสถล่มไป
โฟร์
อ๋อเนี่ยโอเคแล้วออกมาแล้วเนี่ย
ยัง
ออกมาแล้ว
เออ
เรียกว่าอะไรตอนนั้นมันเข้าไปใช่ไหม
อืม
ตอนนี้หมอดึงออกมาแล้ว ก็ใช้ครีมดึงออกมาได้แหละ
อ่า
ใช่
เขาเป็นยังไงบ้างเขาตอนนั้นเขาค่อนข้างรู้สึกผิดมาก
ผม
หน้าเป็นหน้าหงอยไปเลย
นั่งหน่อยโอ้ยถ้ายังร่าเริงอยู่เขาก็น่าจะ <laughs> ไป
เออ
แต่ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรมากเขาเข้าใจว่าอุบัติเหตุครับ
เขาง้อเรายังไงนะ
ง้อเรายังไงเหรอ เขาบอกโอ้เป็นไรไหมเป็นไรไหมอะไรเงี้ยคือเขาลนเองเขาลนเองส่วนใหญ่เขาบอกอุ้ยอุ้ย
อ่า
แล้ว ภูวินตอนนั้นภูวินอยู่ด้วยภูเข่าเป็นรูไหมเพื่อน เพราะฟันกระต่ายแล้ว
ภูวินเป็นห่วงเข่าโค้ช
ภูวินเป็นห่วงเข่า
เออ
ก็
แล้วก็รับผิดชอบแบบยังไงช่วยออกค่าใช้จ่ายเออรับผิดชอบ
เขาซื้ออะไรมาให้เรากิน
ซื้ออะไรให้กินเหรอ
เออที่บอกซื้ออะไรมาไป
ยังกินอะไรไม่ค่อยได้ช่วงนั้นเลยไม่ได้ซื้ออะไรให้กิน
เออ
ใช่ใช่ก็อุบัติเหตุครับไม่มีอะไรมาก
แต่เขาให้ของขวัญวันเกิดเราเลยใช่ไหม
ของวันเกิดรองเท้าไงครับรองเท้าแต่ว่ายังใส่ไม่ได้เดี๋ยวรอไปเปลี่ยนไซส์ก่อน
เอา
ใส่ไม่ได้ใหญ่ไปหน่อยใหญ่ไปหน่อย ครับ
โอเคครับ
สายโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับโอเค
ครับ